สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับมีเจ้า ดีแม็ก นะครับมานำเสนอนะครับวันนี้นะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามให้กับวัฒนชัยเจริญรถบ้านหรือรถบ้านมือ2นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้านะครับวันนี้นะครับผมมีเจ้าตัว Isuzu นะครับ Go Series นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 2551 นะครับ Go Series ปี 2551 แต่คันนี้นะครับติดอยู่อย่างเดียวคือรอเล่มนะครับปิดบัญชีนะครับคันนี้เป็นรถตีเทิร์นของโชว์รูมโตโยต้านะครับ เซลล์นะครับจัดการปิดบัญชีให้เรียบร้อยนะครับรอเล่มอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน10วันนะครับตีให้ไม่เกิน10วันนะครับสภาพนะครับรถเดิมบางนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับไม่มีชนหนักนะครับแต่รถจะมีเคยเก็บสีรอบคันนะครับน่าจะเคลมประกันอาจจะริ้วรอยนะครับบางทีนะครับลูกค้าเจ้าของรถนะครับอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเวลาต่อประกันนะครับอาจจะมีบางอู่ที่เขาแนะนำว่าริ้วรอยประมาณนี้ต้องเก็บทั้งคันเลยไหมเพราะว่าเก็บทั้งคันน่าจะสวยทั้งคันเลยนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับบางทีอาจจะจ่ายแค่ค่า excess แค่ไม่กี่พันบางทีอู่คืนให้ก็มีนะครับผมเคยเจอนะครับอันนี้เคยเจอกับประสบการณ์จริงนะครับก็สภาพรถตอนนี้นะครับจะมีตำหนิเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นนะครับก็คือพวกกันชนหน้านะครับพวกนี้นะครับ กันชนหน้าพวกนี้นะครับมีรอย สีร่อนนะครับตัวนี้มีกันชนหน้านะครับเดี๋ยวผมจัดการใส่คืนนะครับพอดีน้องล้างแล้วลืมใส่นะครับมีกันชนหน้าตัวใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ นี่ครับกันชนหน้าจะมีตำหนิแค่นี้นะครับ คิ้วสวยพวกนี้สวยครับเดิมๆสวยๆยางนะครับตัวนี้เป็นดันหลบนะครับ เป็นยางดันหลบนะครับไซส์ยางอยู่ที่245นะครับทับ70 R16 นะครับยางปี 2018 นะครับสัปดาห์ที่44ก็คือประมาณปลายปี 18 นะครับก็ยังใช้ได้อีกประมาณ1ปีถึง2ปีนะครับดอกยางยังลึกๆนะครับลึกๆอยู่นะครับ ดอกยางแทบไม่ได้ใช้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาดูรอบนอกนะครับตัวนี้ไฟนะครับ ไฟกระจกมองข้างนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านหูกระจกแล้วนะครับจะทำให้ ฝ่ายตรงข้ามนะครับที่ เป็นรถ ที่วิ่งสวนมานะครับก็จะทำให้นะครับเห็นได้ง่ายนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับมากกว่า ไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงแก้มนะครับบันไดนะครับเป็นบันได โรงงานของเขาเลยนะครับเป็นบันไดแท้ติดกับมาตัวกับตัวโกซีรีส์นะครับไม่เคยแตกนะครับไม่เคยบุบนะครับมาดูภายในบ้างนะครับ ภายในนี่ครับภายในจะเป็นโทนดำนะครับตัวนี้นะครับเป็นผ้านะครับเป็นผ้าถักนะครับของตัวโกซีรีส์นะครับ นี่ครับช่องแอร์เป็นกลมแล้วนะครับพวงมาลัยนะครับมีโลโก้ทองนะครับ Isuzu นะครับโกซีรีส์จะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเป็นตัวโกซีรีส์ตัวพิเศษนะครับ นี่ครับทีนี้เรามาดูความเดิมนะครับ ดูเม็ดอาร์คความเดิมนะครับ นี่ครับพวกนี้นะครับ ไม่เคยพ่นสีเข้ามานะครับแค่สาดรอบนอกนะครับรถคันนี้นะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์ค เป็นเม็ดอาร์คแท้โรงงานนะครับสวยเดิมนะครับไม่เคยพ่นสีเข้ามานะครับพวกนี้นะครับ นี่ครับน็อตแก้มไม่ขยับนะครับ รถคันนี้นะครับจะมีขยับแค่น็อตฝากระโปรงนะครับเนื่องจากนะครับเมื่อการสาดสีรอบคันนะครับจะเอาดีก็ต้องถอดฝากระโปรงออกมาทำสีด้านนอกนะครับ ก็เลยมีการถอดแกะไปนะครับ มาดูในส่วน นะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับเบาะยังสวยงามแน่นนะครับยังดูสวยงามแน่นนะครับสะอาดสะอ้านหลังคานะครับก็จะมียันเล็กน้อยนะครับ เจ้าของรถก็เจิมไปนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ นี่ครับ มาดูเม็ดอาร์คด้านล่างบ้างนะครับพวกนี้นะครับ จะดูด้วยกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ อาจจะไม่เห็นแต่ถ้าดูตัวจริงจะเห็นได้ชัดเจนนะครับชัดซีนะครับเป็นรถใช้งานทางอีสานนะครับ ไม่แดงนะครับไม่เขอะไม่เยิ้มนะครับไม่ผุนะครับ แน่นอนนะครับไม่ผุนะครับ นี่ครับเปลือกกระบะท้ายนะครับเดิมๆนะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับ นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ พวกนี้สีสวยงามอยู่ครับมีกันชนหน้านะครับ นี่ครับชัดซีนะครับ คิงยนต์นะครับคิงสหยนต์ คิงอะไรนี่คิงยนต์นะครับคิงยนต์นะครับ เขาก็จะมีบางศูนย์นะครับบางโชว์รูมนะครับเขาจะพ่นนะครับ ส่วนมากผมจะเห็น ส่วนมากจะเป็นทางโคราชนะครับ นี่ครับพวกนี้นะครับ นี่ครับเดิมๆพวกนี้นะครับบางๆนะครับ บางๆแต่เคยเก็บสีรอบคันนะครับ มาดูนะครับ ทีนี้นะครับ มาดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆเม็ดอาร์คนี้เป็นเม็ดอาร์คโรงงานของเขานะครับเป็นรีเบสใหญ่ของศูนย์นะครับ นี่เดิมๆนะครับ ชายท้ายคันนี้นะครับไม่แดงนะครับไม่แดงไม่เขอะนะครับ นี่ครับ ยังโอเคนะครับเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แม็กไลเนอร์สวยๆเลยนะครับ แม็กไลเนอร์สวยๆนะครับ นี่ครับพอมาดูลอนกระบะนะครับ เห็นไหมครับ ลอนกระบะไม่เคยใช้งานหนักนะครับไม่มีการใช้งานหนักนะครับสภาพแม็กไลเนอร์มีรอยขูดขีดบ้างนะครับมีรอยขูดขีดตามการใช้งานนะครับ แม็กไลเนอร์ไม่เคยเจาะคอกนะครับใส่แค่ตัว นะครับ roll bar นะครับ นี่โลโก้ทองนะครับเป็นโกซีรีส์นะครับ มาดูนะครับด้านล่างนะครับยางอะไหล่มีครบนะครับ ช่วงล่างก็โอเคนะครับล้างเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะครับจะได้ทำล้างเพิ่มเติมอีกอยู่นะครับ พาคันนี้ยังไม่จบนะครับผมจะพาชมตอนที่เล่มมาอีกทีนึงนะครับก็จะค่อนข้าง เก็บงานทำความสะอาดเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะครับ มาดูฝั่งคัสซีฝั่งนี้นะครับนี่ครับเดิมๆนะครับ นี่ครับมี roll bar นะครับ แต่ roll bar ก็ดูนะครับพลาสติกตัวนี้นะครับเขาทำสีมานะครับ ไม่ถือว่าสวยไม่ถือว่าเนียนนะครับดู งานน่าจะทำแบบบ้านๆนะครับ body รถเดิมๆบางๆหมดนะครับพวกนี้เดิมๆบางๆบันไดฝั่งนี้ก็สวยนะครับสวยทั้งเส้นเลยนะครับ นี่ครับพวงมาลัยหนังนะครับตัวนี้เป็นหนังแท้นะครับมีรอยขูดขีดแค่เล็กน้อยนะครับหัวเกียร์นะครับเป็นหนังนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับไม่ขาดไม่ฉีกนะครับ คันนี้มีตัว ABS นะครับเป็นระบบเบรกเป็น ABS ไมล์วิ่งอยู่ที่ 135,000 กว่าโลนะครับ นี่ครับมาดูความเดิมบ้างนะครับทีนี้ ดูเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คเห็นไหมครับ เม็ดอาร์คเดิมๆพวกนี้สีไม่เคยสาดเข้ามานะครับ ลูกค้าเจ้าของรถนะครับก็สาดแค่ภายนอกเฉยๆนะครับ สาดแค่ผิวนอกเฉยๆนะครับ น็อตแก้มก็ไม่มีขยับนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับ เบาะนะครับก็พนักพิงนะครับสวยงามนะครับซ้ายขวานะครับจะมีแต่แค่คนขับนิดนึง ตรงที่ขึ้นนะครับเพราะว่า เวลาเราขึ้นนะครับก็จะมีการเบียดเสียดนิดนึงนะครับ มาดูในส่วนห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง มาดูส่วนด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับด้านหน้านะครับตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับป้ายทะเบียนนะครับจะมีลอกนะครับมีลอกบ้างนะครับแต่เราไม่ต้องเป็นห่วงนะครับหากเรานะครับมีการแจ้งย้ายไปโอนที่จังหวัดของท่านนะครับป้ายทะเบียนเขาเปลี่ยนให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับในส่วน ห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องนะครับแก้มมีขยับบ้างนะครับตัวนี้มีขยับนะครับแต่เป็นแก้มเดิมนะครับดูนะครับดูตรงปั๊มนะครับ ตัวปั๊มของเขายังเป็นของโรงงานนะครับเป็นแก้มแท้โรงงานนะครับ น็อตฝากระโปรงมีขยับแกะฝากระโปรงไปทำสีนะครับ ดูซีลพวกนี้เดิมๆนะครับ ซีลเดิมๆสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับของโรงงานนะครับ แก้มฝั่งนี้นะครับแก้มฝั่งนี้ไม่ขยับสติ๊กเกอร์อยู่นะครับ เป็นแก้มโรงงานแท้เลยนะครับ เพจนี่ครับเพจหมุดนะครับหมุดแท้นะครับเพจแท้ไม่ยับนะครับบอกเลขตัวถังบอกในเรื่องของเกียร์นะครับหมายเลขแชสซีหมายเลขเครื่องนะครับอยู่นี่หมดนะครับ แต่ว่า หากเราจะซื้อรถเราจะดูแค่เพจตรงนี้ไม่ได้นะครับเราต้องไปดูที่ เลขเครื่องก็อยู่ที่ตัวเครื่องนะครับเลขแชสซีก็อยู่ที่ตัวแชสซีใต้คนขับนะครับ ใต้ที่นั่งคนขับนะครับแต่อยู่ที่ตัวแชสซีนะครับตำแหน่งจะอยู่นั่นนะครับ ระบบเบรกเป็น ABS นะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับเสียงเครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายนะครับ มาดูนะครับ คือเครื่องแห้งๆนะครับ ประเกนตัวนี้เป็นสีแดงนะครับเป็นประเกนโรงงานอยู่นะครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยถอดแน่นอนนะครับ อย่างมากนะครับให้ผมตีก็คือเปลี่ยนแค่ซีลปากครอบวาล์วนะครับรถอายุประมาณนี้ต้องได้เปลี่ยนทุกคันนะครับ มาดูกำลังอัดนะครับมีไอเล็กน้อยนะครับ มีไอเล็กน้อยเป็นเรื่องธรรมดาของ Isuzu นะครับเป็นเรื่องธรรมดาของ Isuzu ไม่ได้บ่งบอกว่ารถหลวมนะครับ ไม่ได้บอกว่ารถหลวมนะครับเราต้องไปดูที่ ท่อไอหรือกำลังอัดเครื่องยนต์ในส่วนต่างๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับ Isuzu นะครับ มาดูในส่วนของ หม้อน้ำนะครับระบบหล่อเย็นนะครับหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำ Isuzu แท้นะครับ ยังเป็นของแท้อยู่นะครับ นี่ครับ หม้อน้ำนะครับน้ำไม่ดันนะครับน้ำไม่ดันไม่มีฟองอากาศนะครับ ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเติมน้ำยาหม้อน้ำเข้าไปนะครับน้ำนิ่งหม้อน้ำแท้นะครับระบบหม้อน้ำแท้นะครับมีข้อดียังไงนะครับก็ ข้อดีของเขานะครับวัสดุนะครับก็คือพลาสติกตัวนี้นะครับค่อนข้างทนนะครับค่อนข้างทนความร้อนค่อนข้างทนแรงดันนะครับ แล้วก็นะครับ แผงหม้อน้ำนะครับตัวรังผึ้งของเขานะครับก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับระบายความร้อนได้ดีนะครับซึ่งต่างจากกับของที่ ซื้อตามร้านอะไหล่มันจะมีหลายเกรดนะครับบางเกรดก็บาง บางเกรดก็หนาก็แล้วแต่ความชอบนะครับแล้วแต่กำลังเงินของเรานะครับแต่ถ้าได้เป็นของแท้นะครับจะดีที่สุดนะครับหม้อน้ำแท้นะครับถ้าซื้ออยู่ที่ศูนย์นะครับจะอยู่ราวๆประมาณ 6-7 พันนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail นะครับ 2.5 นะครับ รถสวยอยู่นะครับไม่ถือว่าขี้เหร่นะครับ รถสวยอยู่ มาดูภายในนะครับภายในนะครับตัวนี้นะครับมีพับกระจกมองข้างด้วยนะครับผมจะกดนะครับ นี่นะครับ ดูฝั่งนี้ก็เข้าเหมือนกันนะครับออกนะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับจริงๆก็ จะติดติดขัดขัดบ้างนะครับเพราะว่ารถอายุประมาณนี้นะครับมาดูนะครับปรับกระจกมองข้างนะครับเข้านะครับ ออก บนล่างนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เข้านะครับ ออก บน ล่าง ยังใช้งานได้อยู่นะครับระบบไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้นะครับฝั่งซ้ายบ้าง แล้วก็เซ็นทรัลล็อกนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องเล่นนะครับใช้งานได้แอร์เย็นนะครับแอร์เย็น นี่ครับนาฬิกาทุกอย่างก็ยังใช้งานได้อย่างปกตินะครับ นี่ก็มีที่เก็บแว่นนะครับแว่นตาหรือสัมภาระของมีค่านะครับเก็บไว้อะไรประมาณนี้นะครับเล็กๆน้อยๆไฟ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ทีนี้เราไปลองขับนะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้ D-Max นะครับ Go Series ปี 2551 นะครับจดทะเบียนปี 2551 นะครับเป็นเครื่อง 2,500 common rail นะครับ 2,500 common rail รหัสของเขานะครับก็จะอยู่เป็น CJH1 นะครับ CJH1 นะครับ ถ้าเป็น 3,000 น่าจะเป็น CJJ นะครับ นี่ครับช่วงล่างโอเคนะครับนิ่มนวลนะครับช่วงล่างนิ่มนวล นะครับ ท่านใดสนใจนะครับคันนี้นะครับ ก็เปิดราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับอยู่ที่ราคา 279,000 บาท ท่านใดสนใจนะครับโทรมาที่เบอร์ 098 นะครับ 274 4279 ที่เบอร์ 098 274 4279 โทรสอบถามก่อนนะครับก่อนเดินทางนะครับถ้ารถอยู่นะครับผมจะให้เดินทางเลยนะครับไม่ต้องมัดจำนะครับแล้วก็นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากดูรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับก็ เป็น ID ไลน์ผมก็คือ 094 นะครับ 475 4441 นะครับ 094 475 4441 นะครับ แล้วก็ ท่านใดอยากมาดูรถนะครับมาดูรถตัวจริงนะครับมาลองขับดูนะครับก็มาได้นะครับที่ตำบลท่าพระนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองขับนะครับเดี๋ยววิ่งสู่ถนนใหญ่นะครับลองเข้าเกียร์ลองวิ่งทำความเร็วดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมล์ฟาดนะครับเวลาเราเปิดสวิตช์ครั้งแรกนะครับไมล์มันจะวิ่งขึ้นไปสุดก่อน reset กลับคืนมานะครับถ้าให้ดีปลอดภัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราบิดสวิตช์กุญแจก่อนสตาร์ทนะครับให้ไมล์ขึ้นไปแล้วกลับมาสุดนะครับแล้วค่อยสตาร์ทนะครับจะ save ระบบ นะครับต่างๆของเครื่องยนต์ได้ค่อนข้างดีนะครับ มาดูนะครับทีนี้ คันนี้ไม่มีควันนะครับไม่ว่าจะเป็นควันดำควันขาวนะครับไม่มี นี่ครับก็0 ถึง 100ก็ถือว่าโอเคทำได้ดีนะครับทำได้ดีนะครับอัตราเร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ รอบก็ไม่สูงสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้เป็น5เกียร์นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นไมล์เรืองแสงนะครับได้เป็นไมล์เรืองแสงด้วยนะครับตัวนี้ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไฟหน้าปัดนะครับ ไม่ได้เปิดไฟหน้าปัดเขาจะเป็นไมล์เรืองแสงของเขานะครับขึ้นไฟโชว์หน้า สถานะหน้าจอเองนะครับ นี่ครับ วิ่งอยู่ที่120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรอบก็อยู่ประมาณ 2,400 นะครับ 2,400 รอบต่อนาทีนะครับประมาณนี้นะครับ แอร์เย็นนะครับความร้อนปกตินะครับ ท่านใดสนใจนะครับ หากท่านไม่มีเวลามานะครับ ก็คุยกันทางไลน์ส่งรายละเอียดแจ้งทางไลน์เรียบร้อยนะครับ ก็ มัดจำมา 10,000 จัดส่งให้นะครับไม่เกิน100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็นะครับ คันนี้รอเล่มนะครับได้เล่มมาเดี๋ยวผมจะลงอีกทีนะครับถ้ารถยังอยู่นะครับถ้ายังไม่มีจบนะครับ คันนี้ก็ 279,000 บาทนะครับ 279,000 บาท ท่านใดสนใจโทรสอบถามติดต่อกันได้นะครับผมนะครับ ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับวัฒนาชัยเจริญบ้านด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเผื่อจะหารถดีๆนะครับมาให้ท่านเลือกซื้อนะครับเลือกชมนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนพร้อมกับเจ้าตัวนะครับ ดีแม็ก คันนี้นะครับ ขอบคุณครับ